เพื่อนๆฝนตก รินนิดนึงดูสิน้ำท่วม ขนาดซ่อมแล้วนะยังท่วมป้าก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมมันไม่ให้ทำให้มันสูงถนน ตกรินนิดหนึ่ง รถน่ารัก กุลเล็กบิน เยตะกุลเล็ก อ้าวน้ำลงไปแล้วค่ะ ไอ้ รูด้าน ล่างมันจะหิมะมันเกาะนะคะเพื่อนๆตรงท่อ ที่ลงน่ะ หิมะมันเกาะ ด้านล่างน่ะเขาก็เลยมาช่วย เอาออก เขาก็ทำมาถนนใหม่นะแต่ที่เขาจะทำให้มันสูงนะ ก็ทำให้มันต่ำแล้วก็ น้ำก็ไม่ค่อยจะไหลลงดี อากาศ นี่ร้านของป้านะป้ายเขียวๆนี่ค่ะ ท้องฟ้าวันนี้เพื่อนๆ ไม่มีช่องว่างเห็นแสง <laughs> ไม่มีช่องว่างเห็นแสงเลยค่ะ ลมแรงนิดหนึ่งเพื่อนๆ ลูกค้า ป้าก็เขียนนะว่ากินข้าวตอนเที่ยง มันก็โผล่เข้ามาร้านต้องได้กลับไปน่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ป้าเลยบอกอย่างนี้นะ ไม่อ่านป้ายไงก็ไม่รู้ เอาช่วยกันมาทำความสะอาดถนนกับเพื่อนๆ ให้มันเกลี้ยง <laughs> ขโมยเนที่อำเภอค่ะ ทำความสะอาดถนนกัน เอามากองไว้ตรงนี้นะ วันนี้ป้ามีงานทั้งวันเลยเพื่อนๆ จะมีไฮไลท์ทำสีผมดัดผม เอ้ยไม่ใช่ดัดตัดผม แล้วก็จะตัดผมอีก2 คน 10 โมงนี้ รีบไปต้มกาแฟก่อนค่ะ <laughs> ทางนี้ก็มีค่ะ ตักหิมะไปทิ้ง <laughs> ช่วยกันทำความสะอาด <laughs> ช่วยกันทำความสะอาดป้าก็ได้ยินนะว่าเอ๊ะเสียงอะไรวะคึกคักคึกคักคึกคัก พอลงมาอ๋อ ทำความสะอาดบ้านถนน เมื่อก่อนพ่อใหญ่เบียร่าก็ทำแบบนี้แหละค่ะตอนที่แกอายุ50 ปีนะ ไอ้แกขับไหวไงแกขับไหวยกไหวไง พอแกแก่แล้วเขาก็ให้แกไปขับรถไอ้ รับส่งอาหารที่โรงเรียนนะแกทำงานอำเภอ เดี๋ยวนี้ปลดเกษียณแล้วค่ะ อยู่บ้านเฉยๆ เอาทำไมมันมาเก็บขยะเวลานี้ เพื่อนๆเขาเอาเครื่องยกนะ เขาไม่ได้เอาคนยกขยะเข้าไปในรถนะเพื่อนๆ เขาใช้เครื่อง ทำไมวันนี้มาสายก็ไม่รู้ ทุกครั้งมาแต่เช้ามืด ดูเขาจะเอาเครื่องยกนะคะเพื่อนๆ ดูเขาจะทำไง อ๋อ <laughs> อ๋อ มาเอาโยน มันเข้าไม่หมดเขาโยนลง เพื่อนพ่อใหญ่เบร่านะ เพื่อนๆ อ๋อ ไปกินข้าวเที่ยงเพื่อนๆ